ษัทท็อปไลน์ไดมอนด์ ผู้สรรสร้างเทปซีดี VCD ที่มีคุณภาพ ขอจูงมืออันสูงเกียรติของท่านที่เคารพ พบและสัมผัสกับผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของทีมงานเสียงอีสาน ได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ
อย่าเว้าอย่าเว้า
เป็นหยัง
มันเขียนหัวหัวใจคอยแท้จ้า
มันเป็นแค่ไหนเว้าสู่ใหญ่ฟังกันนะ
ไปอยู่2 ปีซ่องกับไฟใหม่กูงงเบิด
เป็นจะไหนจะว่ายังงาน
ไฟใหม่ตอนน
เออ
กะลีสูบซ่าประดับเทียน <laughs> 1 2 1ไปฝากลมลอยไปน้ำไปนั่นไปถมถมกะละลมลมลม
เอาลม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 เอาลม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 เพราะขลมผู้ชายปากหวานหลอกหลอกผู้หญิงอนาบันบานหลอกหลอกผู้หญิงอนาบันบานเอาวันน้ำตาลก็ยังไม่เท่าหลอกเอาหลอกเอาคำพูดไปจริงตัวจริงลงลงพ่อ
โอ้เงิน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 โอ้เงิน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 อำนาจของเงินทั้งเมินหนักหนา
เดี๋ยวมันบอกเขา
ฮะ
ดนตรีเพิ่น
มันคือบอกเข่า
มันเป็นน้ำปากมึง
บ่แมน
เป็นไง
ย้ำเขาแก่บ่แก่ถ้าแตกจะนำท่อมทุ่มพี่ปอบ เดี๋ยว
โอ๊ยมองไม่เห็นคน
มีคนมาทั้งหน้าหรือมีแต่กระเทยขอเสียงแน่แล้ว คือมาหน่อยแท้
มีแต่ เสียงกระเทยอดีเพียงเพิ่นมาซ้ำนี่แหม่เพิ่นฝนตกแหม่
เอ้ยกระเทยบ่ย่านฝนจักเทือดอก
ว่าสิญาติเฮ็ดหยังเนาะฝน
เป็นกระเทยอย่าสิหาย่านสันใหญ่ซ้ำคุ้ยซ้ำสร้าง กระเทยผมยาวสันใหญ่ใหญ่กระเทยหัวโปกตัวน้อยซ้ำแขน
มึงเว้าถึงไผนี่
ฮะ
มึงเว้าถึงไผ
ผู้ใดอ้วนกะรับบ่แล้วฉันบ่อ้วน
ขนาดบ่อ้วนนี่หาโคบมึง
<laughs> อุ้ย
เป็นจังไดไปอยู่พัทยาโย
อุ้ยไปอยู่กันนั่นล่ะขึ้นฮอดขึ้นถึงขึ้นฮอดขึ้นถึงหมอล่องหมอล่ำเนาะ ไปทั้งไหนก็ว่าขึ้นฮอดเด้มาอยู่หมอล่องหมอล่ำ
เออ
มาแล้วจะโอนมาไล่ให้ดอก
จ้า
20,000 30,000
ได้จากหมื่นแล้ว
กูมาอยู่20,000ไม่แต่กูจ่ายค่าห้องซอยมันนั่นแล้ว ซุ้มกระเทยหุบปะโลกเนี่ยนะเป็นจะได้เอื้อย
เขา
เสีย
เรียกง่ายๆว่าไปบ่มุม
ไปบ่มุม <laughs> คือเจ้านั่นล่ะเอา
นี่
<laughs> นี่ล่ะเพิ่นว่าสายแน่นหน้าแก่นไปแต่กระถิ่มกับบ่ลงในเอื้อย
นั่นแล้วคันมึงบ่เอิ้นกูกับบ่มาได้นี่
คือการขัดเจ้าบ่ตัวขอยขัดก็บ่มา เป็นจังไหนเขาว่าได้เป็นยูทูบเบอร์ข้างแน่แท้
เป็นได้ข้าวเดียวกูเศร้าแล้ว
เอาคือเช่าไปทางนี้
กูขี้ข้านเว้าน้ำข้น
เอาตี
สอจอกหลอกแกกแหลกตีหน้าตีหลังกูละศูนย์
นะ
แต่งหน้าบ่งามกะตีกูแหม่สิแต่งงามจะได้แนวกูบ่งามแหม่ ขัดกูงามคือมึงกูว่าปากได้โย
กะยังว่าข่อยกะว่าอยู่เล่นเลี้ยวเขาเล่นเขาทายกินหมูกินหมาเขาทายธงทายทาเขากะได้10 ล้าน20 ล้าน
มึงเฮ็ดจังไดแน่
บ่ข่อยทายรูปกับอีปูซื้อมันกะว่าข่อยทำลายสัตว์ มาซุ้มหัวโปกแก้ผ้าเต็มเฟซอยู่มันก็บ่เห็นบอกกูก็งงหลาย
บอกแม่ไม่อย่างมิตาไปกดไลค์กดแชร์ให้เขาทันตัว
ที่ไปหาเล่นทวิตอยู่
อุ้ย โอ้ยกูเปิดไปเบิ้งกูทุบโทรศัพท์ทีมด้วยค่ะกูเลื่อนเห็นนะ
เอาฉันกับบ่ทายหน้าฉันละเนาะ
ตี
แต่ฉันเบิ่งเจ้าฉันกับปิดหน้าแต่ว่าฉันเบิ่งแต่นั่นเนี่ยล่ะ
หากว่าคน
ตายห่า
เป็นหยัง
เอ้ย
เป็นหยังอีก
เขาซาว่าเจ้าก็ไปทางไก่มาหลายหลาย
เมียนเร็ว
ไปทางไก่ไปอยู่วงนั่นวงนี้ไปได้กระบอมมคือข่อยเนี่ยล่ะ
กูไปอยากเว้าเอาโลดความรู้ความสามารถในวงการหมอลำกูสามารถตั้งวงแข่งเสียเพิ่นก็ได้ได้นี่
เนี่ยเนื้อข่อยก็อยากตั้งคือกันเขาอยากให้ข่อยอยากให้ไทยบ้านเขาเอิ้นเขาว่าบอดสันเด้ <laughs> จักเป็นนี่หยังเอิ้นแต่บอดแต่บอดได้ถามบอถามหนีกูจังเม็ดกูเป็นบอดกูติดหนีตอนไหนกูจังไม่เห็นวง
บอดแปลว่าหยัง
ถามกูนะฮะ
เอามือนี่มาสิมีเด็กน้อยมาสมัครอยู่เขาจังว่าเอา
แม่นตี เอา เด็กน้อยยังคือเท่าเถอะ
โอ๊ยไม่หยังน่ะ
เจ้าปอบมาแต่พุ่นติ
ดูดวงบ่จ้า
ฮะ
ไม่หยังก็
ดูดวงบ่จ้า
ดูดวง
ดูดวง
ฮะ
ดวงอยู่ใส่
ฉันเป็นหมอดูค่ะ
ฮะ
เอาเป็นหมอดูพะนะ
หมอดู เอาหมอบ่ดูบ่เป็นแจ๊ซี่ตือ
หมอหม้อค่ะ
โอ้หม
หมอหม้อคือว่าไปหาอยู่น้ำหม้อน้ำโน่นพุ่น
ออีแดงศรีสะเกษบ่
ยางมาหยังพี่
มันบ่มีผู้ดูนั่นแล้ว น้ำหาดูน้ำบ้านค่ะ
เอาตี
โอ้มา หาดูหม้อดูเลขนั่นตี
ไอ้วี
แมน
ใช้เบิง
เป็นหยัง
หมอขา
ฮะ
ดูให้หนูหมอสองตัวนะจ้า
อีหยังก่อ
ดูให้เจ้าใจ
จ้า
ข้าดู
หนูสองตัวแม่มือตี
ฮะ
สองคนสตัว
เอาตี
สองคน
จังสี่ดอกแม่หมอ ว่าสิพากันอันตั้งวงหมอลำ
ตั้งวงหมอลำ
มันเป็นตะปินได้บ่สะดอกเบิงหม้อเบิงดวงให้แน่
เดี๋ยวเบิงก่อนเด้อค่าด
ค่ะ
ค่าดูเท่าไหร่
ู ฟรีเด้อ
ค่าดูพี่แค่แน่ยังมาเอื่อย
โอ้ยดูพี่พนะ เอ้ยใครแน่
แต่ว่าค่าค่าย 2,000
โอ้ย
มันบอกคือกันตี
ค่าค่ายแพงเป็นกุมหาไปเกือกได้ร้องสีดอกแก่เกือกแก่เกือกยังเอา
ไม่หยังนั่น
อีหยังสิมาเบิ่งไพ่ยิปซี่ติ
โอ้เพิ่นเบิงไพ่
เบิ่งไพ่ยิปซี่
แม่นแม่นได้ขึ้นเบิงแนวนี่
บ่ดูไพ่ยิปซี่
เป็นหยัง
อามาเล่นแข้ง
โอ้ยสัมพ่อซุ้มหมอลำบ่ได้ก่อนลำผ้าตีนำบอยเล่นแข้งแล้วก็เล่นไพ่
ขันหลินแค่
เจ้าซื้อหยังก่อ
เสื้อโยโกะจ้า
ซื้อโยโกะ
จ้า
หาต่ำเอ้ยใหญ่ปันว่าสร้าง เป็นยังจะไปซื้ออายิโนโมโตะไปยังสั่น
พูนทั้งปุ่นซื้ออายิโนโมโตะ
เขาซื้อญี่ปุ่น
ซื้อญี่ปุ่น
บ่หูจักอีหยังผู้เฒ่ากับจังซี่ล่ะบ่ทันสมัย
มันเกิดโดนเนาะ ดูดวงเจ้าแล้วเนาะ วาสนาเจ้าจะได้ผัวบ่เนาะเอา
ว้ายหมอจ๋า
ว่าจะ
กำลังสิถามพอดีว่าเป็นตาได้ผัวบ่
บ่ได้ดอกบ่มีบักใดเอาเจ้าดอกเอา
เนี่ย เป็นอย่างคือสิบ่ได้
จะมีเงินจักบาทเดี๋ยวนี้
150
150บ่ได้เขาดอกลาอุ้ยต้อง500จังจะได้
เอาปุ้ยมาแม่นเดี๋ยวแต่เป็นหยังคือจังบ่ได้
อุ้ย วัด
เอาตั้ง500เพราะว่าหมอผ่านมาแล้ว
โอ้ย ปอบเอ้ย
ไว้บ่ได้แท้
หมอผ่านมาเลยบัดได้เทแม่นกะหรี่
ใส่
เป็นตาตั้งวงได้บ่
เก่า
อยากให้เขาเดินว่าบอสแม่บอสโกบอสตูมใช่ไหม
อยากเป็นบอสอยากให้เขาเอิ้นว่าบอสไม่ไง
อยากให้
และอยากตั้งวง
อยากกินนี่แล้วเฮ็ดวงใหญ่ๆให้ซุ่มดาเล่นซื่อๆนี่นะทั่วมาลง
มุเจ้าจะเอินบอดเถอะ
เอิ้นหยัง
เป็นยัง
เอินบอดไป
วาย
คืออยู่
ว่าไปที่ทัวร์
เดี๋ยวเบิ่งควันเดอร์โอ้วาสนาเจ้านอจะได้ตั้งวง บอนอ โอ้มันมีรถเกิดปีชงได้เจ้าปีเนี่ย
เปิ้ยังว่าหมอขา
ศัตรูเจ้ามีได้
เบิ่งเห็นนะศัตรูเป็นวูบวูบวาบวาบย่างไก่ทั้งไหนคือมีข้อเสียวตีนแดกนี่ละบอกฉันแน่
นั่น เจ้ามีศัตรู ถ้าเจ้าห่วมงานกับผู้นี้ชีวิตเจ้าเจริญ
ผู้ใดฮะนี่
เดี๋ยวคอยเบิ่งก่อน
มันมีศัตรูครับ
มันเป็นจังได
มันเป็นคนสูงสูงดอก
ว่าเป็นตะเหตุ
สูงสูง
ขาวขาว
ขาวขาวผู้ใดเนาะ
ใส่สุดสีแดงแดง
แม่ยายนกใส่สุดสีแดงมาบางหนึ่งเนี่ย
นั่นล่ะศัตรูเจ้า
เอา <laughs> อย่ามา
มันมี
มีกระสือมีสื่อบ่
อักษรย่อ
อักษรย่ออีหยัง
บอใบไม้
แม่ บ่อน้ำอ้อยบ่หือ
บ่มีฮอดสระ
มีสระน้ำบ่มันบ่ปองให้ปอง
สระอัว
สระอัว โอ้ยอีบัวตุ่ม
นั่นล่ะศัตรูเจ้า
เจ้า มึงสิมาเดาป่วนเปลี่ยนอยู่รอกูนี่อีสันดาน อีหมอดูหมาตัวนี้ มันสิดูแม่นแม่มึงหยัง
อันนี้ก็เป็นคุณเป็นทรงหลายๆคือเฮ้าเด้
เป็นอีหยัง
ไปล่ะ
คนสร้าง
เอา
ไปล่ะมันไปใส่ไปใส่
ไม่หยังอีก
เห็นบ่
เห็นไผ
เห็นอีนั่นบ่
อีใดล่ะ
อีหยัง
อีหมอไปเสือขาวๆไหม
อีหมอดูน่ะตี
เอา
เออเสือขาวๆผ้ากระตานไหม
เอา
โอ๊ยกันมุดถอยเบิ้งดวงกับมันวันหนึ่งตัวพอ
ดีบ่ดีบ่
แล้วเป็นแม่หมอดูดวงน่ะตี
เออ
แล้วแม่นแม่นดิ
แม่นแม่น
ว่าจะว่าแม่น
ไปใส่ไปใส่
อุ้ย
มันย่างไปทางนั้น
ย่างไปทั้งพุ่นแล้ว
ย่างไปหันบ่ พ่อสวนกับไข่อยู่หัน
จะเมียนสมมุตินอดย่างสวนกันกับว่าเห็นกันพอพี่ปอบ
เอาหมอลำ
นี่ โอตี
เอา
โอเป็นจังซี่ตี
เอา
เออต้องทำทาไหม
โอ้ทับตาโอ้บ่เห็นตี
เบ้าอยู่
บ่เห็น
เว้ยหาขวาเว้ย
ดูคิวบ่คิวบ่ ดูแม่นบ่
คิ้ว
คิ้วบักคัก
คิวบ่ ผู้ได้ดูหมอในปีนี้เด้อ
เป็นหยัง
บ่เกิน3 มื้อตาย
เนี่ย
มาดูให้มึง
เอาคือว่าจากสั่นพอ
อ้าวมันเป็นปอบ
ฮะ อุ้ยอุ้ย
เมียใครดีละ
เมียเจ้า
เอาสิ
เออ
ว้าย
มันเป็นตับข่อยเสียเลยไอ้
อีหาขวบไง
เมียเป็นปอบผัวเป็นห้า
ว้ายปอบ ทั้งปอบทั้งหา
เดี๋ยว ย่านตายบ่
ย่าน
ย่านบ่
ย่าน
ย่านบ่ยาก เอาเงินมา2,000คอยไปสวดให้เจ้าบ่ตาย
โอนให้มันเร็วๆ
เอา เอาตี
โอนให้เพื่อนเร็วๆ
น้องก็จะลบบวชแห่ตารางเด้อพอเด้อ
เอาบัญชีแล้วโอน2,000เด้อ
โอน2,000
ข้าจะโอน2,000เจ้าตาย
พอ
ตายแท้
ให้
ไป
3,000ก็ได้
มันไปทางนี้บ่
ไปทั้งปีไปทั้งปี
คุณจะไปทางพุ่น
เอา มาฉีพ่อกันตี
คุณจะไปรัฐนครพนม
หามึงกูคือซันแถมมึงสิว่าตายทันทีฮะนี่
อุ้ยมันไม่ค่อยใจขาดแล้วติพี่อีกข่อยแน่
ยั่งบอ
อุ้ยยังอีหลี
ว่ายินจ้อยจ้อยอยู่อีหาขวามึง
แสดงว่าข่อยเป็นคนจะเป็นผีแล้วนะพี่
ตาย
วันนี้ถ้า
มึงโอนให้เพิ่นโหลดเด้อโอนให้เพิ่นแล้วไม่จะสิว่าตาย
ข่อยย่านข่อยตายข่อยตายเขาบ่เลื่อนบอดเด้เขาเชิญผีหลอก เอา
บอดผีหลอกก็ได้
บอด
แต่นาย
มา
หัวหาเมมึงตี
เมาซ่า
เอาไปกูนาย
ตั้งวงหมอลำ
ยางมาเร็วๆเรานางเอก
กู ประกาศรับสมัครแล้ว
เอาลูกสิลูก
เอาชุ่มนางอีกเอาชุ่มงามๆเดี๋ยวเขาสิมากมือนี่ล่ะ มากสมัคร
เอา ลงหน่อยมารีหวัดดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
ไผนี่
ฮะ
อ่ะคือแตงตู่มาแทงตู่
เอา กับบ่หูตีบ่ลึงหน้าลึงตาเนี่ยบ่แม่
สิเรื่องมันจะใส่ป้า
บ่เรื่องดอกกูเรื่องซื่อๆเป็นจะได้คือผู้ใหญ่ผู้เปรทะลุ
แม่ อย่าทวงแต่ใจหนูไหลแม่กับบ่ต่างจากหนูดอกจ้า
อุ้ยน้ำมันแห้งแพงเฮบวงแต่แล้วสิบ่ได้เติมน้ำมันตลอดจื้อไอ้เป็นจะได้ ผู้ใหญ่ตายมันแท้
แม่จ๋า
ไม่หยัง
อันคือว่าเปิดรับสมัครนางเอกสันเด
อุ้ย
โอ้ยอย่าว่าสิมาสมัครนางเอกกูเด้อ
เอากันยางไล่ๆออกมานี่ก็มีแต่เรานางเอกได้ละแม่
แม่นหมูหนูที่มาสมัครเป็นนางเอกแม่
โอ้
ป้าดเอ้ย
ไม่หยัง
คะเลนนางเอกเขาสิบ่ได้รับเรื่องอันนั้นติ
ล่ำเรื่องหยัง
ช้างเพื่อนแก้วหมดเลย
เอาคือจีบารับสร้างเพื่อนแก้วแม่
เอามึง
ผู้ใดคือสร้าง
มึงสองตัวเลยเป็นสร้าง
เอาแล้วตู้คอยเป็นหยังล่ะแม่
เป็นแก้ว ส่วนมุกกูนี่เป็นเพื่อน
เอาจังสันติแม่
เอาจากสันเว้ยมันคืออันหนึ่งให้คือนางเอกอันนั้นให้
ไผ่คือไผ่
นี่บอนกน้อยมาลี่
นางเอกรับเพื่อนแม่
เอา
อีนั่นดิ
ทัดไปนั่นดิอีเขียวเขียวนั่นดิ
มึงก็มายืนน้ำมู
นางเอกจะได้จังขอดเถอะ
กูคิดยาก
เป็นอย่าง
เอาเป็นหยังนั่น
พอกับแม่กูบ้างเบิ้งมื่อนี่
คือว่าจังสัน
สุเทียกูว่าได้แต่งยิ่งออกมาเล่นตลกจักเทีย
บักฮาโอ้ยอีฮา
มึงก็ยังเป่าแค้นอยู่หันดี เป็นผู้ชายเครื่องหนึ่งก็ได้
ก็ผม
ห้าขวบมึง
อันนั้นกับนางเอกคือกันได้แม่1 2 3เลข4
นางเอกเด้ค่ะคุณแม่ค่ะ
อุ้ยนางเอกว่องไหนนี่
โอ้ย อีนั่นกับมาสมัครนั่งอีกตีหนา
คือกันค่ะมาน้ำกันค่ะ
โอ้มาน้ำกัน
จ้า
ซื้อหยังลูกหลาน
แม่
หนูบ่ค่ะ
เออซื้อหยัง
อันหนูซื้อเคทีไหมค่ะ
อุ้ยซื้อฝรั่งแต่วันหนา
แม่
ซื้อ
ทรยศ
แม่
ไม่หยังเดี๋ยวนี้
หลับมันในเด้อมันอ้วนซื่อๆดอก
เป็นหยัง
เอาแต่จังว่ามันงามอยู่มันอ้วนซื่อๆเอ้ย
เอาตี
เข้าข้างเจ้าของอีปอบเว้ย
ขันอ้วนงามสิกับอ้วนอยู่ตัวขันอ้วนอุปโลกคือเอี่ยมแม่ขั้วกับพ่อเอา
อ้วนแม่
มึงว่าตาแตกอีปานดำ
อย่าไปว่าเล่า
เอานี่บอล
แล้วเห็นกับข้าวแซ่บอยู่
แซ่บแม่มึงตีเข้มกระดอก
แซ่บ
โอ้จางจางบ่ได้บ่แม่นเข้ม
แซ่บฮัตแตกยังอันนั้นเงินซื้อน้ำมันเติมรถกับว่าหลายซ้ำเงินซื้อผงชูรส
อ้าว
อ้าว
เอาเสียไล่งานตัวแต่ละตัวได้แบบนี้
โอ้ยเอิ้นเป็นตูเป็นตูหลายสัตว์โถ
โอ้ยนั่งอีกเขาก็เอ้ยเป็นตัวเป็นตัวอี
ยัก
กระโตนั่นเล่นเป็นโตนางเอกเล่นเป็นโตพระเอกขันมึงอยากว่าอยากเอิ้นเป็นโตมึงก็ไปเป็นคนธรรมดาขันว่าเป็นนางเอกเอิ้นเป็นโต
ห่าขวบ
โอ
โลด
เอาเมียมึงไฟดับ
้
เอา
นาเลยก็มองไป
บอกแล้วให้จ่ายค่าไฟเนี่ย
มึงเป็นอย่างคือมึง
นั่นกูว่าแหละตัวเป็นหอดไฟหอดไหมวะเนี่ย
เห็นบ่ กูว่าแล้วเขาดับไม่ใส่สีดาแต่ใจเขาอ่ะ
ฮะ
สีดาแต่ใจเขาดับไม่ใส่เห็นบ่
เดี๋ยวกูไปล้างตู้เย็นหอดมือมีกเลย
เอา
สุด
รายงานตัว
ค่ะสวัสดีค่ะน้องโมสาวแต้แวดสวัสดีค่ะ
เอาตีว่าเป็นปานดำคำคูณมาแม่นตี
ปานดำคำคุ้นเย่ข่อยบ่ท่านมา
เอาตี
พูดต่อมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเคที่แวดแต้ค่ะ
เดี๋ยว
ที่ไปใส่
หมูปอบเขาใส่เข็มขัดผู้ละเสียนสูขึ้นใส่สองเสียน
มันดึงแล้วมันบ่ฮอดไหมค่ะ
โอ้คาดไม่ถึง
ใช่คาดไม่ถึงค่ะ
โอ
มึงคือบ่เอาสายพานลงสีนั่น
้
คอยย่านเอวคอยขาด
พูดต่อมา เอาคืออีนั่นเถอะ
อีใดแม่
นั่นดี อีสีสมๆหัน
<laughs> มันคือกัน
โอ้คือกัน
คนอ้วน
คนอ้วน
จ้าแต่ว่ามันอ้วนกี่ไรหนูอ้วนงามอยู่ดอกแม่
โอ้ยข้ามกะงามสองข้ามกะงามอีหา
เอ้ย
อ่ะแล้วหนูงามบอ
มึง บอ
เอา บองามจริง
บอ
<laughs> สวัสดีค่ะ น้องสมโอรอเดียวค่ะ
แต่ว่าโลเดียวเมมึงหยัง
เอาแม่
ไม่หยัง
สั่งเบิงแล้วสั่งเบิงคักๆแล้ว
เป็นจังได
อีกโลเดียวฮอด200
เดี๋ยวบ่เป็นหยังดอกลาเดี๋ยวกระจอย
เดี๋ยวจอยติแม่
เดี๋ยวจอยพอมึงแท่งเข็มออมพุ่งสู่มือเดี๋ยวล้มกระออกแม่ว่า
<laughs> โอ้เป็นเบาหวานเลยจอย
จอย
เบิดไปล่ะเอา
ยัง
มึงไปนั่งเศร้าเงาอีหยังอยู่หัน
อ่ะมันคือโศกคือเสาก็มูแท้
เป็นอะไรก็ต้องขึ้นยากแท้
มึงไปหยังมึง ไปหยังมึงคืนฮอดอีเอ็นติ
ก็ต้องขึ้นยาก ว่ากำลังสิว่า
เกิดอย่างห้าพอข่อยไปเว้าสู้ยาข่อยฟังอีหลีดิ
ใส่ละพอกับแม่มึงอยู่นั่งอยู่ใส่
มึงจะไปหาขึ้นยากถอแล้วมาไก่มาแต่เจน้ำพ่องแล้วมาเบิงหลุดไส้ร้องเพลงเป็นพระเอกพะนะ
เพิ่นดังจังสิลาปล่อยไฟกะแต่งฉันจังดัง
เออ แม่ก็ให้เรียนตะมือนี่ล่ะ มือรุ่นก็เป็นพระเอกคือเก่านั่นล่ะ
บ่แมนมือรุ่นบ่ได้เล่น
เป็นหยัง
เพิ่นไล่ออก
แม่
ไม่หยัง
นี่อย่าง
พวกหนูสมัครแล้วนี่รับหนูบ่เนี่ยมาสมัคร
บ่ท่านหลับบ่ท่านหลับ
เอาบ่ท่านรับติ
มันต้องมีขอตกลงกันก่อนครับ
เอาขอตกลงแบบได้แม่
มันต้องการสิมาลองซื่อๆบ่ได้ดิเป็นหมอลำต้องมีวัฒนธรรมเฮ็ดแต่ของเสียงอีสานก้าวล้ำตลอดกาลต้องมีวัฒนธรรมเฮ็ดหยังต้องมีคู่มีวาดบ่แม่นใส่สุดเพชรร้องเสียงไหลก็เจ้าของเป็นหมอลำบ่ได้เด้ลูก
แม่
อ๋อ
สิบ
แม่นบ่แม่
แมนงามซื่อๆผู้ดีซื่อๆรองามสวยนี่ ว่าจะขอเป็นพระเอกนางเอกบ่ได้นี่ต้องมีความสามารถ
อ๋อต้องมีความสามารถ
แมน
ที่สำคัญจะต้องยกอ้อย่อคู่
หลายกว่านี้แม่นบ่แม่
แมน
ยกอ้อยกคู่
อันนี้มาแทบอันนี้อย่างนี้มาเป่าแค้นถือ
มายกแค้นยกออกแค้น
โอ้โหยกออกแค้นอาสู
เอานี่มาพ่อเอาถือมาไม่เหตุการณ์บ้านดีท่ะลูก
อันหนูเตรียมมาแล้วแม่ค่ะ
ไม่อะ
แมงตี
จ้า
เอาอ้อเอาค่ายมา รับแล้วรับแล้วบัดนี้ยกอ้อย่อคู่ก่อน
เอาเอื้อย
จ้า
เอื้อย
อันใดคะ
อีสองตัวมันคือนาแหล่แต่พี่
ใส่
นี่ไหมอีวันสองตัวนี่ไหม
ใส่ล่ะ
นี่เด้
หุย
คือว่าคอยน่ะ
ค่ายมันบ่ฮอดตอนนั้นน่ะ
ฮะ
เนี่ย
มันเกี่ยว
เบิ่งก็ล่ะมันมีอีหยังแน่
เงินโมเงินเงินโม
เงินตัว
นั่นเห็นบอกว่าจะโยกไข่ออได้ลูก
โห
เห็นมาแก่มาแดกข้างแน่แท้
โอ้
บ่โยกกันเลยสิบ่ได้
ได้สุกคนบ่พี่ โอ
ได้สุค้นได้สุคน
ยเนาะ
ไม่แม่แม่
ขอบคุณค่ะ อันนี้คือตัวอย่างของขึ้นเบิงหมอ
ค่ะ
แมน
ลำเป็น
โอ้ยเนาะ เอออัน
ค่ะก็
ขอบคุณค่ะ
เวทีสูงสูงพนะหมาลำนางลงไปเหม็นหีหางเคียงรถ โอ๊ยเหม็นบ่พี่ โอ้จบภาษาเอาเด้อ
อดสมอดสาเอาแต่อมของกันกับบ่เหม็นจักเทื่อดอก เอาเห็นบ่ล่ะ
เป็นไง
แกแดงเย็นมันหนาดมันแหล่นี่ยกอ้อให้มันบ่กันน่ะพี่
คือทาแป้งมาอยู่มาสิเล
โอ้ยตาย เอาอ้อมันบ่ถึง
วีของดำมาต้องมาทุ่นมึงหนอ
ออกบ่ถึงว่าสั้น
เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้
เอาจัดการมันเร็วๆ
ยกออก
อะ
จัดการที่ไรเอ้ยพูดจังงาม
คันว่าหนูนาแหละแม่
เป็นหยัง
แตงไม่ในบ่มีการศึกษาปานใด
บ่ได้แตงดอกมันต้องใส่ท่าแป้งไข่อ่อนนี่มันจังสีงาม
โอ้
ๆ
อะทองทองทอง
ท่าแป้งไข่อ่อนนี่เฮ็ดจังได้กะงาม
งามบ่แม่
งามแล้วเนาะ
เอาแต่ละ
อันหนูต้องพนมมือมันบ่ค่ะ
โอ้ยเนาะแม่
ลงมือเนาะ เอาไปหยัง
ตัดสุดให้จังไหนมาสินแคบแต่จังไหนจีนางน้ำมูใด
อ้าวมันจะงามมันจะเข่ารูป
ตีแม่
อีนี่แม่
ขออนุญาตถกสินด้วยแม่เด้อ
โอ้ยอย่าโอ้ย อย่าโถกอย่านั่ง
เอาไปหยังคะ
ยืนสะก่อน
ยืนก้อนจีสัน
อีห่าเว้ย
อย่าหลงจมปากจมคว่ำเด้อ
สาธุ เอาเงยหน้าขึ้นเดี๋ยวแม่จะให้แป้ง
แม่
ไม่หยัง
คือเฮ็ดคอยแต่มันบ่เข้าไปในดอกนาพวกหนูมันหยาบ
ว้ายกินนี่แม่ ถ้าแป้งค่ายเขากะเฮ็ดจังสี่ตัว
เฮ็ดจังซี่ติ
สิทางอีหยังแห้งคักเห็นไหมกะหนาบวมบ่จันตัว
ถ้าคือนักมวยให้น้ำมันนี่แม่แม่
โอ้ยปอบเว้ยถ้าแป้งก็ยากเนาะ หน้าแม่ไม่หยังมาคือหมูสังขยา
ได้บ่แม่
เออขาวแล้วเริ่มจะขาวแล้ว
มาต้องมาทูดนะล่ะพี่
แม่
เฮ้ยบ่เกิน3 วัน 7 วัน
แม่
ไปหยังอีก
หอดคิ้วหนูเอิญเด้อ
เที่ยวหยัง
เอาคิ้วทาแป้งหันเหรอ
มานางลงเดี๋ยวกูท่าให้
นางตีนี่ลูกขึ้นมึง
หน้าขาวขึ้นไป
ขาวตัว
ดีก็ว่างหันบ่
ดี
พอก็ดีอีหลี
ลูก
นายล่ะ ว้าหัวเข่าแกโอ้กูว่าอยากเข่าขาหมู
คือหัวเข่างัวป่ะแม่
ปอบเอ้ย
กว่าเป็นหัวเขาง่วงหมอต้มพญาเยอะ
รับตา
ฮะ
รับตาจะทาแป้ง
แม่เฮ็ดแห้งๆเด้อหนาหยาบ
อีหาหนาหยาบไอ้หู เปลี่ยนมือก่อน จะเป็นหยาบสาวจะเป็น
อุ้ยฟงหอดกู
แม่
แห้งไปไหนมันแห้ง
แม่ แม่
นั่น
แม่
ขาวแล้ว
ขาวไป
ขาวแล้ว
ลงไปนี่ตั้งกระทะทอดรถเด้อ
หมูชุบแป้งบอก
นั่นบ่เกิดนี่มันต้องได้แม่ยกภาษาเพกจัดซ้อนเพกทั้งหลังได้มาไล่เป็นเป้
งามไป
งาม เอ้ยขนคิงลูกนั่งอยู่นี่งามหอดผุนบ้านเสี่ยงผุน เอา
ไม่หยัง
ทุกคนนี่งามเลยเด้นี่
งามแล้ว
อยากฟังแต่เสียงได้แม่ก็ได้
แต่ละค่ายอ้อฮอดเธอ
เออแล้วแม่ฟังเบิ่งกันนะ
อันโอโหลดเนาะ
โอ้ตอนออกมาล้ำต้องมีโอไม่อย่างตัว
อันเกินซะเนาะ
โอเออทั้งเกินทั้งโอ
ฝัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันบัถือขี้
เพราะท่านถือ
เพลงเอียงนั่น
อันขอเป็นแรงใจค่ะแม่
โอ้ขอเป็นแรงใจฟันให้แกแกเกินร้อยนี่บอก
จ้า
เอาไหม
เอาไหมเอาไหม
ฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไหมมันบัถือขี้ด้วยนะ
ถืออยู่แม่
บ่ท่านถือ
ฟ้า
ฟังแม่
นานนาน
ฟังแม่
จ้า
ฝันให้ไกลใจเกินร้อย
โอ้
เอาไหม
ฟันในใจใจเกินร้อยนั่นเห็นบอก
ฝัน
บ่ถือบ่ถือเอาไหม
นั่น กูบ้า
คู่มันบ่ฮอดคู่มันบ่ฮอด
เนี่ย
บ่ฮอด
เนี่ย
เป็นหยัง
กะเหล่าขาวตัวเนาะ
เหล่าคู่เหล่าค่าย
เหล่าคู่เหล่าค่าย
กินเพราะเป็นคู่เป็นค่าย
จะกินอะเสียงแม่แหบ เออเสียงฟันนะแกเดี๋ยวฉันจิบเข้าไปเด้อ
แม่ แม่คืออมแท้ลูกทีเดียว
โอ้ยแต่นึกอมด้วยกันกับอมดอกโม่
อย่ากินลาย
ว่าไม่ ฟันนั่นเสียงดี
ได้อีหลี
เอากินบ้างกินบ้าง
เออ ก็ให้ลูกหักน้อยฮานี่ก็ได้
ว่าเบิ่ง
เอาว่าบัดนี้
ฝัน
บ่ถือกบ่ถือก ค่ายบ่พ่อ
เอาสิ
จักว่าจังได
เอาอีก
กระเทยเอาเงิน
นั่น
กระเทย
เปียวเงินเปียวเงินก็จะมาฝัน ขอบคุณนะคะ
ว่าจะยกอ่อนยอกคู่ขึ้นได้เงินโลด
กว่าได้เพราะนี่กูเป็นเกย์
โอ้ยเขาง่ายว่าน้อนี่น้อได้เงินน่ะนะ
ใจเย็นเด้อแม่พวกข่อยหาเงินค่าซื้อเต้น
บ่เข้าง่ายดอก ท้องแข็งมาแล้ว3 เดือนพ่อแม่
เสียใจนะคะขั้นฉันได้ออก ถ่ายอยู่หันละซุปสีก็ออกมา
เพราะว่าหยังก็ได้เงินดอกเว้ยออกมาน้ำซุปนี่ดอก
ให้ว่าไม่บ่แม่
บ้าไหม กินหลายๆจะได้เมา
อย่าให้น้องกินหลายมันสิเมา
โอ้ยเอาอีกเอาอีก
ลาออกห้อนท้องแห้งแล้วเด้เนี่ย
เออ
นั่นฝันในใจแต่เอาอีนั่นกินแล้วจะผูกแค่เดี๋ยวนี้เอาฝันฝันฝันคือเขาเบิ้ง
เอา
ฝันเบิ้งฝันเบิ้ง
ฝันฝันฝันเห็นทุกคืน
อันเดียวค่ะเดียวค่ะ
ทุกคืนวัน
อันแม่ค่ะ
ขอเป็นแรงใจอีเป็ดมึง
เดี๋ยว
นี่ยัง
ทุสิพากันกินเหล้าตัวนี่
เออข้ากินเบิร์ดน่ะแม่ยกกลับมาได้เงินเนี่ย
เพราะเป็นพิธีแหม เอาละเอาละจะพาลูกพาเต้ากิน
คุณครู
กอดข้อกันละบัดนี้ หากว่าเอ้ย อย่าไปเหตุจังสันมันบอกคือ พอแล้ว
มาหาอย่างเดียวนี่
มึงเห็นว่าผู้ใดยืนเบิ้งอยู่หั่นน่ะ
กลางเร็ว
นั่น
ฮะ
เดี๋ยวไปเบิ้งในว่าไผ่
เฉยเฉย
ผู้ใดกระจ้างเด้อแม่ข่อยผู้ใด30 กีบหลายปานนั่นเด้อ
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยจะต้องกินได้ไง
มันเป็นจะไหนจะพากันมากเท่
มันแซ่บ โอ้ย
กินยาปนิกัน
โอ้ยมันเอาอีกไงใครออกมานั่นนี่อะไรได้
ใครออก
เอานั่นนี่ละ
โอ้
โอ้ยมันมาบัด
มันแม่นี่หลีติแม่
เองตอน
ที่เบิ้ง
มันบ่
โอ้ยแม่ค่ะ
เราค่ะ
สันดานเอ้ย
ไม่งัง
เราขาวแม่มันจะไหนน้ำเป้าตัวเนี่ย
ว้าย
อีปอบเมื่อยตัวเพิ่น
กูกลับไปหาแลกหาขวดเราขาว
กินอีหลีมันก็เมาซะตัวแต่ตัวไปนี่ก็ยังเมาแล้ว
โอ้ยหนอ
เมาทำไมยี่เป็ดนี่ก็ได้
เมาแม่มึงว่าเมาบ่ได้เข่าได้อี
โอ้ยกูหนักหัวแม่มึงเอ้ย
มึงมาเฉลยหาพ่อหาแม่มึงตี
เอาฝากไว้เนี่ย
เออ เอา
เฮ้ย
ไม่ยังอีกบักห้านี่แม่
กูใส่พระเดชเพราะงานดอกผม
ไปยัง
กูนัก
มึงใส่มาตายยังหลายอันแท้
เอาแจ๊ซี่เอาแจ๊ซี่
จังไหนคะ
มาคบกันปะนี่
จ้า
มาฟ้อนให้แม่เบิ่งงามๆฟ้อนงามๆแล้วก็เข่าซุ่มไป
เออ
ซุ่มนี้อย่างมันไม่ใกล้ตีเพื่อคือลือออกจะโดนแล้ว
เอา ซุ่มหมอลำมึงบ่เคยเห็น
โอ้หมอลำเขาเอิ้นซุ่ม
เออ
คันเป็นหมอลำต้องเอิ้นโตดก็อยู่ในซุ่ม
แม่นเฮาแต่งเป็นหมอลำสมัยเก่านี่ต้องเอิ้นซุ่ม
อ๋อเหลือค่าเหลือค่า
อันแม่พาหนูฟ้อนเด้อบ่ได้ทาปานใด
จะได้ให้อาเสิร์ตหมอลำเพื่อนให้แจ็คเงาเนี่ยอาจารย์
ไอ้
บ่เบิ่งหมู่ อ่ะอ่อนลงอ่อนลง อ่อนลง อ่อนลง อ่อนลงมึงสิถือหาเมียมึงหยัง อ่อนลง
ฟ้อนดี
อ่อนลง เออ อ่อนลงอีก
ๆแม่แม่ แม่ เจ้าเจ้า
ไม่หยัง
แม่หยุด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 
ไม่หยัง
จะพาข่อยเฮ็ดหยัง
ฟ้อนแหม่
อ่อนอ่อนลำเพิ่นแม่อีเป
ฟ้อนท่าใด
อ่อนลำเพิ่น
เออ
แม่
เนี่ย
แม่สิพาหนูเฮ็ดอ่อนละพ้นแม่ก็เบิ่งสังขารหนูแน่
มึงต้องเฮ็ดให้ได้เป็นนางเอกมันต้องเฮ็ดให้ได้
เป็นนางเอกต้องเฮ็ดให้ได้
แม่
เออ
โอ้ยเฮ็ดจังไหนล่ะแม่บัดที่ไหนมันเฮ็ดบ่ได้สิได้เป็น
ต้องเฮ็ดให้ได้ เอาเงาอีกรอบนึงอาจารย์
เอาฟ้อนท่าฟ้อนแม่บ่ได้ท่า
เออเตี้ยลงอ่อน เตี้ยลง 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 อย่าทำ มันสิทับแม่น่ะนะ หมุนบัดนี้หมุน อ้าว บัดนี้นะ
โอ๊ย
ตั้งใจเนี่ย
ตั้งใจจังได้ผู้หนึ่งเนาะมันจะหงายหลังลง
กูผ้าอ่อนกูผ้าอ่อนยังไงขาหลังคัดกันงวยงวย
อ่อนอยู่แม่อ่อนอยู่
อ่อนเนี่ย ลุกขึ้น
อุ้มเนี่ย
อุ้ยอย่ามาอุ้มอย่างพุทธอองค์นี่
โอ้ย
จังสิบรับเมมาดอกมันอ้วนมันเฮ็ดยาก จังสี่แล้ว เปิดว่าได้ดอกนั่งอีกกับว่าท่านได้
เอาตี
อีน่ะมันคือว่าเป่าแค้น
เอาข่อยลืมตัวละแม่
แม่ที่เขากัน
เอาวันนี้เสิร์ชเขาอาจารย์เสิร์ชเขาเลยค่ะ ขอบคุณนะคะเด้อ
ขอบคุณนะคะ
โอ๊ยไม่จับเอา
เฮ็ดท่าไหนคะแม่